สวยงามนะครับคันนี้เป็น Revo Hilux นะครับรถลูกค้าเป็นตัว Low นะครับมาทำระบบตัว Keyless Go Walk Away ได้รีโมทเพิ่ม 2 ตัวแบบนี้นะครับผมพร้อมกับเป็นตัวมือเปิด กดล็อกคลายล็อกเหมือนกับรุ่นตัวท็อปนะครับทั้งประตูขวาแล้วก็ประตูด้านซ้ายนะครับ สามารถกดล็อกได้โดยการ กดปุ่มธรรมดาแบบนี้นะครับผมเขาก็จะล็อกให้แล้วก็คลายล็อก กรณีถ้า ระบบเขาเจอรีโมทนะครับผม ก็เหมือนตัวท็อปๆนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อตัวท็อปเลยได้ฟังก์ชันล้นๆไปนะครับผมมาติดตั้งเพิ่มปุ่ม push start ก็ได้หน้าตาปุ่มแบบนี้นะครับ ส่วนฝาปิดตรงนี้เราจะมีฝาปิดตรงรุ่นไว้ให้ลูกค้าเราก็ไม่ต้องใช้กุญแจเดิมแล้วกุญแจเดิมลูกค้าก็เป็นหน้าตาแบบนี้เป็นกุญแจกดสไลด์ อันนี้กุญแจก็เก็บไว้เพราะว่าได้มาอีก2ลูกเป็นระบบตัว keyless ใช้งานสะดวกสบายกว่านะครับผมสั่งสตาร์ทสามารถกดแช่แบบนี้ได้ หรือไม่จำเป็นต้องเหยียบเบรกนะครับผม หลังจากที่เครื่องยนต์ติดแล้วรีโมทสามารถใช้งานอิสระได้นะครับ สามารถกดล็อกคลายล็อกผ่านรีโมทได้ ครับผม ดับได้โดยไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับผม ระบบเซ็นเซอร์ทุกอย่างเขาจะเหมือนรถตัวท็อปทุกอย่างถ้ารีโมทไม่อยู่ที่รถระบบทุกอย่างจะโดนตัดทิ้งทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราไป test กันดู โอเคผมปิดประตูไปไม่ได้ล็อกรถนะครับ เดี๋ยวกุญแจไปเก็บก่อน ฟึบ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่รถกัน ตอนนี้รถไม่ได้ล็อกนะ ยังเปิดประตูได้อยู่ แต่ระบบตัว safety ของเขา ก็จะ safety ปุ่มไม่ให้ทำงาน เพราะว่ากลับมาไม่เจอลูกไม่เจอกุญแจเดิมนะครับผม ก็เหมือนกับตัวท็อปนะครับผม สามารถใช้ได้เป็นกุญแจตัวนี้ล็อกคลายล็อกได้แต่นี้เป็นระบบเดิมที่เราไม่ได้ใช้แล้วเก็บเอาไว้ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปเอารีโมทกัน เมื่อรีโมทกลับมานะครับระบบเขาจะ สื่อสารกัน เวลากดปุ่มปั๊บเขาจะรู้จักทันที ก็คือรีโมทกลับมา โอเค ฟังก์ชันต่อไปเขาก็คือระบบสั่งสตาร์ท เดี๋ยวผมล็อกรถไปนะครับผม รถล็อกแล้วเดี๋ยวผมจะสั่งสตาร์ทระยะไกล ตัวนี้สามารถสั่งสตาร์ทแล้วก็อุ่นเครื่องเปิดแอร์รอฉ่ำๆได้เลยนะครับ ระยะตรงนี้ก็แล้วกัน เรียบร้อยนะครับสตาร์ทเรียบร้อยแล้ว หลังจากระบบสตาร์ทเขาจะมีไฟฉุกเฉินนะครับผม กระพริบ10หน ให้เรารู้ว่าตอนนี้รถสตาร์ทเรียบร้อยแล้ว เมื่อกลับไประบบเขายังล็อกอยู่นะครับผมยังเข้ารถไม่ได้จนกว่าเจ้าของรถจะกลับมาและพร้อมกับตัวรีโมท เราจะสามารถกดตัวรีโมท หรือเราต้องการกดที่ปุ่มเข้ารถอันนี้ได้หมดนะครับ โอเค ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อตัวท็อปๆนะครับผมก็ได้ฟังก์ชันเหมือนตัวท็อปแถมสั่งสตาร์ทได้ตัวท็อปยังทำไม่ได้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ